กำนันทวีศักดิ์ปัญญา
เดี๋ยวป้าจะรีบไปใส่ซอง
คุณสามิตร คุณกันตานันทภากุล
เจ้าว่าเลย
คุณยงใจคงสะอาด พร้อมด้วยชาวบ้านดอนยายหนูทุกหมู่บ้านทุกท่าน ทุกครัวเรือน ร่วมเป็นกรรมการทั้งหมด ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน น้อมนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็ นี้ถ้วนไตรมาส โดยโอกาสนี้ก็แลผ้ากฐิน หลุดเลื่อนลอยมาในนภาอากาศ แล้วแลตกในที่ประชุมสงฆ์ จะได้เจาะจงเฉพาะว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำซึ่งกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธานุบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีอุปกรณ์เป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะทำกฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกันอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเถิด
เราเป็นขนมสาด้วยสาด้วย เลย เปิดเพลงที่เราตกใจ ถ้าใจเราเองนี่ ถ้าใจเราเป็นเรา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ซื้อมาเองเราเอามาเราซื้อของ หลวงพ่อกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ต้องเอาที่วัดเราซื้อมาเลย ที่ซื้อมา อยากลูกหลวงพ่อช่วยหลวงพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระ ปภัฏฐานวีโร ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถทำผ้ากฐิน ฐานกิจให้เสร็จตามพระบรมพุทธานุญาตได้ พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเห็นว่าไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นได้ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซร้จงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทิน
สาธ
สา ธุ
ุ